ดูฮะชะโดตัวใหญ่ ว้าว <laughs> นี่ลุมกันเลยฮะลุมกันเลยเอา นี่ฮะ เจ้าตัวเฮ่นะฮะ ฝูงเห้ยักษ์เลยฮะ รุม แย่งเจ้าไอ้ชะโดยักษ์ฮะดูฮะชิ้นใหญ่มากๆฮะ เพียบเลยเอานะต่อสู้กัน ว่ากันไป โอ้โหพี่น้องไปริ้วๆเลยนู่นนู่นนู่นไอ้ตัวนั้นได้ ปลาไปเอานั่นไปแล้วนะ นี่ตัวนี้ไปกินตัวเดียวละทีนี้โอ้โห นั่นฮะขึ้นไปเลย มาอยู่ตรงนี้สวนเละเทะหมดเลย นะนู่น เพื่อนฝูงก็ตามกันฮะเนี่ย นู่น นี่ จ้องฮะจ้องจ้อง โน่น มาอีก นี่ บางตัวที่ยังมองไม่เห็นเนี่ยก็พยายามขึ้นมาอยู่แถวนี้ นะกลิ่นที่เดิมนะ เนี่ย หารู้ไหมว่า เขาเอาไปกินซะแล้ว โน่นนะ ตัวที่เขาเอาไปกินอยู่นู่นกันโน่นโน่น โน่น โน่นลากไปกินบนบก ขึ้นมากันทำไม ดูหน้าสลอนใช่ แน่ ได้ปลาทีเดือดร้อนกันทั้งสวนเลยพี่น้องเอ๋ย เนี่ยสวนพังหมดเลย เนี่ยฮะดูฮะโน่น โอ้ แย่จริงๆ โน่นฮะตัวนั้นตัวใหญ่คาบไปแล้วนะ อึบฝังไปงาบคนเดียวเอา เนี่ยโน่น เขาได้ไปตรงโน้นไอ้พวกนี้ก็ยังมาหาอยู่แถวนี้อยู่เนี่ย ยังไม่รู้เรื่องอยู่เลยเอาโน่น เอาไปแล้วไปแล้ว คือพวกนี้มันอาจจะมองไม่เห็นนะไกลๆอาจจะตามกลิ่นนะ เอาเฮ้ยเกิดศึกใหญ่ละ โอ้โหดูพี่น้อง โอ้โห มาชุมนุมกันจริงๆเลย หัวสลอนเลยฮะนะ นี่ หัวสลอนเลยพี่น้อง อยู่ตรงนี้ โน่นโน่นแต่ที่จริง ปลามันมีตัวคาบไปนู่นละ โน่น คาบไปอยู่ตรงนู้นแล้วโน่นเขาไปกินกันตรงนู้นแล้ว ไอ้พวกนี้ก็มาตามกลิ่นกันเฉยๆไม่ทันเขาแล้ว อ้าว โน่นโน่น โอ้นี่แหละชีวิตสัตว์โลกครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ